สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นลุคที่ตานี้ถูกได้รับการ request เข้ามานะคะ คือแบบว่าลืมตาแล้วยังเห็นมีเป็นสีเหลืองเป็นแถบๆอยู่นะคะแล้วด้านบนเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ติดขนตาปลอมแบบที่ ถ้าเป็นคนที่ขนตาเยอะอยู่แล้วไม่ต้องติดก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างพิมพ์ก็คือไม่มีขนตาก็ติดเถิดอะไรแบบนี้ แล้วก็สำหรับส่วนที่เหลือใบหน้าเนี่ยคือ เขาให้มาเฉพาะดวงตานะคะ เพราะนั้นที่เหลือก็คือตามใจป้ามากๆเลยนะคะ ก็เลยปัดแก้มชมพูแล้วก็ทาลิปสติกสีซีดสุดขีดนะคะ เป็นชมพูแบบ pale pink แต่เป็น blue base นะคะ มันก็จะออกมาประมาณแบบชมพูม่วงๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะดูซีดๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะคิดว่าคือคิ้วมันแรงมากคิ้วกับตาลุคเนี่ยนะคะ มันแรงมากแล้วดู หางอายไลเนอร์นะ มี2เส้นนะคะ2แฉก เพราะนั้นลุคนี้ก็ใช้เวลาในการแต่งนิดนึงค่ะ มันมาอัดตรงการที่เราอัดสีเหลืองนะคะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีอายแชโดว์สีเหลืองที่แบบว่าเจ็บๆเลยนะคะ แล้วก็แบบสี pay off ดีๆเนี่ยลงปุ๊บเดียวก็เสร็จแต่ของเนี่ยว่าของพิมพ์เนี่ยวันนี้เนี่ยพิมใช้เป็น Coastal Scent หมดเลยนะคะ eye shadow blush on แล้วก็ lips ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ pay off ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นคุณภาพปานกลางอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งไงไปติดตามชมได้เลยค่ะขั้นตอนแรกมาดูแลผิวหน้าก่อนนะคะหูช่วงนี้ผิวหน้าจะเย็นไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทั้งแบบว่า มีจุดรอยแดง รอยแผลมีรอยแผลเป็นอะไรแบบนี้เลยนะคะ รอยคล้ำนอนดึกช่วงนี้อะไรมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนะคะ นี่เรามาใช้นี้กันนะคะ CCC ครีมพี่สาวให้มา มีบุญจริงๆนะที่ฉันนี่มีพี่สาวเยอะไปหมดนะคะ ก็จะลักษณะกระปุกแบบนี้เปิดฝามาปุ๊บข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีเครื่องหมายลูกศรเห็นไหมก็คือพอบิดไปตามลูกศรปุ๊บครีมก็จะพุ่งขึ้นมา เหมือนเป็นน้ำพุ อะไรแบบนี้เลยนะคะเราก็ปาดขึ้นไปใช้ช่องนี้ ก็แปลกดีเหมือนกัน ความจริงทำเป็นทรงหลอดก็ได้ <laughs> ง่ายดีแล้วมาทำเป็นแบบกระปุกนี้แต่ก็ดูแบบไฮเทคไฮโซดีนะคะ มันก็จะออกมาเยอะนิดหน่อยแต่ว่าเนื่องจากวันนี้หน้าโทรมเนี่ยมันก็อาจจะ ใช้หมดพอดีก็ได้เพราะเมื่อวานนี้พิมก็ลองแต่งดูนะคะ ก็เรียกว่าใช้1บิดนิดๆด้วยซ้ำ พิมก็แต้มทิ้งเอาไว้ก่อนเลย วิธีใช้ของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการหมุนแบบนี้นะ พิมไม่ได้ขายนะคะอันนี้ <laughs> ไม่ได้แบบไอ้แบบว่าถ้าถามเข้ามาคือพิมไม่ได้ขาย อันนี้เนี่ยก็คือพี่พิมก็ซื้อมาจากที่ช่องทีวีขายตรง ของช่อง True เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดได้ก็ลองไปดูนะแล้วกันเขาก็มีโปรโมชั่นเรื่อยๆ พักหลังนี้พิมเลยแบบว่าติดดูช่องพวกนี้ไปด้วย <laughs> นั่งดูใหญ่เลยคือมีเครื่องสำอางเกาหลีเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นของประเภทที่แบบว่าเราหาซื้อตามเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ไม่ได้อะแล้วก็เวลาที่ดูเด็กพรีเซนเตอร์เขาออกมาแบบสองคนพูดคนนี้ดีมากอันนี้ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยเรานั่งฟังก็ หัวบวมเลยนะคะ คือว่าด้วยความอยากได้หยิบโทรศัพท์มาจะกดให้ได้เลยจะซื้อให้ได้ ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นจริงอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเกิดว่าเห็นในโฆษณาไม่ได้ใช้เองเนี่ยก็คงไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ แต่คือพอมาใช้อย่างเงี้ยดูดิ จากเมื่อกี้ดูโทรมจัดตอนนี้คือดู bright ขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีความสามารถในการปกปิดมาก แต่มันทำให้ผิวหน้าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะ ดู bright มากขึ้นครีมไม่สามารถช่วยเราได้นะคะ
และในเมื่อ CCC
ก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แทน ตอนนี้พิมหันมาเหอะคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้มากกว่าที่จะเป็นแบบแท่ง เพราะแบบแท่งเนี่ยคือมันแห้งเร็วมาก ถ้าเกิดต้องการปกปิดเยอะๆพิมว่าแบบนี้มันอาจจะเกลี่ยง่ายกว่าด้วยนะคะ ดูซะก่อน รับแพนด้ามาเลี้ยง แถมตรงจมูกก็เป็นแผลเป็นตรงนี้ ก็เป็นแผลจากรอยแกะนะมีนะคะ มือซนนะ มือซนนี่แย่มาก เป็นคุณสมบัติที่แย่มากของผู้หญิงคือถึงอะไรกิ๊กกิ๊กกิ๊กพิมพ์นี่ตลอดเวลานะคะ ความจริงตรงนี้เป็นแผลที่ไม่ควรจะเป็นเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่าพอมันรู้สึกคันๆยิบๆปุ๊บเอามือเกาอย่างเลยกึกกึกกึกจนกลายเป็นแผลเลยนะคะ คนที่บ้านหัวเราะเยาะเป็นไงล่ะทำหน้า ไม่เห็นใจกันเลย ก็เกลี่ยรองพื้นไป เอ้ยไม่ใช่คอนซีลเลอร์ไปนะคะ จนกว่ามันจะแบบว่าเรียบเนียนแล้วก็ไม่ได้ดูโดดว่าโอ้โหโปะคอนซีลเลอร์ลงไปบนหน้านะคะระหว่างที่พิมรอ CCC ครีมแล้วก็คอนซีลเลอร์ให้มันเซ็ตนะคะ พิมก็ไปเขียนคิ้วมา นี่คิ้วหนามากเลยอะพิมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันหนาไปหรือเปล่าคะแต่ดูจากของแบบนี่คือแบบเป็นเส้นปึกๆเลยนะคะ เหมือนเดิมใช้ดินสอเขียนคิ้วอันเดิมนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มสังเกตมันเริ่มสั้นแล้ว แต่ก่อนนี้คือเหมือนกับมันไม่ยอมสั้นสักทีนะคะ ตอนนี้อยู่ๆมันก็บทมันอยากจะสั้นมันก็สั้นขึ้นไป <laughs> แบบว่าพอมันหดไปแค่ปิ๊กเดียวมันก็นะให้ความรู้สึกสั้นจะไปจากกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พิมจะยังไม่ลงแป้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีของตาพิมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้มมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะตกมาติดหน้าแก้มปะเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มแต่งตากันก่อนค่ะ
เอาละค่ะสำหรับตานะคะ
แต่งไกด์หนึ่งข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองคือลืมตาแล้วก็ยังคงเห็นเส้นสีเหลืองอยู่ ถ้าเกิดคุณตาสองชั้นชัดๆนะคะ เหมือนรูปในแบบแล้วก็สามารถจะลงสีเหลืองเฉพาะตรงช่วงชั้นตาได้เลยนะคะ แต่ของพิมนี่คือพิมตาชั้นเดียวหลบในหมดเลย เหมือนคนตาชั้นเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเขียนขึ้นมาคือทำ fake second line นะคะ แล้วก็ทำด้านบนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วก็อายไลเนอร์เป็นสองแฉกข้างหลัง ติดขนตาปลอมอะไรแบบนี้ เนื่องจากคิ้วของนางแบบ กลับไปดูช่วงคิ้วกับช่วงตาเขาสูงอย่างนี้นะแบบว่าโหพื้นที่เยอะมากสวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูสีกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือสีนี้ที่จะใช้นะคะ ที่อยู่บนเปลือกตานี้นะคะ สีน้ำตาลเนี่ยพิมใช้ palette นี้ palette เดียวนะคะ จบใน1 palette ก็คือใช้สีน้ำตาลนี้ แล้วก็สีน้ำตาลนี้ แล้วก็สีครีมอันนี้นะคะ สีครีมนี้ จากนั้นสีเหลืองแน่นอนค่ะ เหลืองที่สุดเท่าที่มีใน palette นะคะ แล้วก็ใช้สีขาวนี้ในการไฮไลท์ที่ใต้คิ้ว นะคะ มาเริ่มเลย แต่วันนี้เนี่ยพิมจะต้อง ปรับมุมกล้องนิดหนึ่ง เพราะพิมไม่สามารถจะแต่งลุคนี้โดยมองใน viewfinder ของกล้องได้นะคะ เพราะนั้นหันมานี้หนึ่งแล้วเดี๋ยวพิมจะแต่งให้ดูแบบนี้ ก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยนะคะ พิมใช้เป็นแปรงที่ ไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วจุ่มลงในอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้ม ที่จะใช้คือสีนี้ นะคะ เพื่อเราจะวาดเส้นกันก่อน วาดเส้นคือกำหนดเส้นตรงเนี้ยค่ะ พยายามให้มันเท่ากันที่สุดที่จะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดคุณแต่งสองข้างพร้อมกันคุณก็จะมีโอกาสที่แบบลบไปลบมาเนื่องจากว่าพิมต้องแต่งไกด์หนึ่งข้างก่อนเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็คือต้องพยายามมองตรงในกระจกนะคะ แล้วก็เขียนให้มันเท่าสุดที่จะเป็นไปได้ ลืมขั้นตอนแรก วันนี้เป็นอะไรวันนี้เบลอมากเลยแต่งลุคนี้ยากมาก ใช้ไอ้นี่ก่อนนะคะ ที่มันเป็นแบบว่า eye shadow base นะคะ วันนี้ใช้สีมิลของ NYX นะคะ ได้มาจากตอน เล่นไอ้นี่กับน้องแนน Makeup Swap นะคะ น้องเขาก็ให้อันนี้มาด้วย พิมก็ไม่เคยใช้ จะไปซื้อก็เกรง เอ๊ะ เราจะซื้อของเก๊มาไม่น่ากันเลย งั้นไม่เป็นไรหรอกช่างเราอย่าไปซื้อเลยนะคะ ใช้ eyeshadow primer อย่างอื่นก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็น eyeliner สีขาวก็ได้ แล้วก็เอามือเกลี่ย เพราะถึงเวลาเราเกลี่ยเนี่ย มันก็ไม่เห็นสีขาวสักเท่าไหร่แล้วค่ะ มันคือแค่เป็น base เท่านั้นเองนะคะ ทำให้สีของ eyeshadow เราดูชัดมากขึ้น จากนั้นอันนี้สำคัญมากนะ ค่อยๆกำหนดนะคะ แล้วก็ลากเส้นของพิมพ์เนี่ยพิมพ์มองตรง แล้วก็ลืมตาสุดนะคะ เพื่อจะเห็นว่าถ้าเกิดเราลืมตาสุดแล้วเนี่ย ชั้นตาที่เราจะเห็นสีน้ำตาลด้านบนจะอยู่ตรงไหนนะคะ พิมจะใส่สีไปที่แปรงทีละน้อยน้อยๆนะคะ แล้วก็เคาะทิ้งด้วย เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปแล้วมันตกลงมาติดไอ้ตรงที่เราจะใส่สีเหลืองเนี่ยมันก็จะ เซ็ง <laughs> จะเกิดอาการเซ็งอะค่ะ ต้องมานั่งลบ ตรงปลายหางนี่คือจะตวัด เบาๆ ให้ชี้ไปทางหางคิ้วนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะพิมเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงที่ เป็นแปรงอายแชโดว์ธรรมดาแบบนี้นะคะแล้วก็จุ่มลงสีน้ำตาลอันเดิม เคาะทิ้งแล้วก็เวลาที่ด้านที่เราแตะอายแชโดว์แล้วเนี่ยนะคะให้เอามือจับนี้นิดนึงนะคะเพื่อดึงหนังตาขึ้นดึงคิ้วออกเพราะว่าตรงนี้ของพิมมันพื้นที่เล็กมากนะคะแล้วก็เอาด้านที่มีอายแชโดว์เนี่ยแล้วทาขึ้นเพื่อให้สีมันอยู่เฉพาะด้านบน จากนั้นค่อยๆเกลี่ยนะคะ เบาๆแล้วก็ตรงช่วงหัวตาเนี่ยให้แบบว่าสีมันเบาสุดจะเป็นไปได้นะคะเพราะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะแบบว่าเกลี่ยให้เบาได้เนี่ยเราสามารถใช้ blending brush มาช่วยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีอุปกรณ์ที่แสนดีอย่างนิ้ว ก็คือให้เป็นโครงสีน้ำตาลเงาๆอย่างนี้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นพิมจะมาใช้เป็นเจ้าสีน้ำตาลที่อ่อนลงมาคือสีนี้นะคะ เมื่อกี้เราใช้สีนี้นี้เราใช้สีนี้นะคะ มาเบลนผสมเข้าไปตรงช่วงด้านบน ให้มันดูค่อยๆ soft แล้วก็ transition ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นเปลี่ยนมาใช้สีนี้ สีน้ำตาลที่อ่อนลงอีกนะคะเมื่อกี้ใช้สีแรกสีที่2นะคะแล้วก็สีที่3ก็คือจะอ่อนลงไปเรื่อยๆก็คือด้านบนขึ้นไปอีก เรียกว่าเกือบจะชิดคิ้วอยู่แล้วนะคะ <laughs> พื้นที่น้อยนิดของพิมนี่ขนาดว่าเขียนคิ้วเวอร์คือแบบว่ากระเถิบลายขึ้นไปหนึ่งเส้นแล้วนะคะคือแบบให้มันยกขึ้นไปเพราะว่าไม่งั้นพื้นที่ใต้คิ้วพิมมันจะไม่เยอะ มากปกติก็ไม่เยอะมากอยู่แล้ว น้อยนิดนะคะ ก็คือให้ได้เงาอย่างเงี้ยค่ะทิ้งเอาไว้ก่อน ประมาณนี้ จากนั้นให้ใช้ แปรงขนาดจิ๋วเท่าที่คุณจะหาได้นะคะอย่างพิมใช้แปรงที่แบบนี้เดี๋ยว ปิดให้ดูนิดนึงค่ะ หัวจะเล็กและแบนนะคะ ประมาณนี้เลยเพื่อที่จะจุ่มลงในอายแชโดว์สีเหลือง นะคะแล้วก็ค่อยๆลงตรงช่วงเปลือกตาข้างใน วิธีลงก็คือว่าถ้าเกิดว่าอายแชโดว์ของคุณอย่างของพี่วันนี้เนี่ยมันเป็นอายแชโดว์ที่แบบ คุณภาพโอเคราคาไม่แพงมากเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ให้ pay off ของสี ที่แบบเหมือนกับที่เห็นใน palette เลยนะคะเพราะฉะนั้น พอคุณค่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วอย่างพิมพ์เนี่ยพิมพ์ลงรอบแรกเสร็จรอบที่2ที่พิมพ์ลงเนี่ยพิมก็จะเอาแปรงเนี่ยค่ะเอาหัวแปรงเนี่ยจุ่มน้ำนิดนึงนิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียวหรือไม่ก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ทิชชู่ซับน้ำนะคะเสร็จแล้วพอทิชชู่มันเปียกคุณก็เอาหัวแปรงเนี่ยจุ่มลงไปบนเนี้ยเพื่อให้มันมีน้ำติดขึ้นหน่อยนึงแล้วก็เอาแปรงเนี่ยจุ่มลงไปในสีนะคะแล้วก็มากดเพิ่มไม่งั้นมันจะไม่ได้สีที่มันเข้มขนาดนี้เพราะว่าอายแชโดว์พวกเนี้ย pay off มันไม่เยอะมากนะคะเพราะนั้นเรามาค่อยๆเติมสีตรงช่วงนี้กันเลยค่ะสีเหลืองค่ะ เอาค่ะตอนนี้ได้สีเหลืองแล้วนะคะก็คือแบบพิมพ์เติมสีเหลืองจนเต็มช่วงเบ้าตาที่เหลือไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็ทำเป็นหาง cat eye ขึ้นมาเพื่อรับตรงสีน้ำตาลนี้เหมือนกันนะคะตอนนี้ที่เราจะทำก็คือวาดไอ้เส้นสีน้ำตาลนี้เช่นกันนะคะคือเข้มมากเข้มน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะก็คือใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมนี่แหละนะคะแล้วค่อยๆเขียนลงไปบนเส้นเดิม เบาๆ ช่วงเวลาแห่งความเงียบอีกแล้วนะคะเสมือนเขียนอายไลเนอร์เลยเพราะว่าเวลาเขียนอะไรที่มันเส้นเล็กๆมันจะต้องแบบ หุบปากกั้นหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ มือนิ่งๆหน่อยนะถ้าเกิดพูดไปด้วยอะไรไปด้วยบางทีมือมันสั่นนะคะ ความจริงเป็นเงาๆแบบนี้ก็โอนะคะหรือว่าจะอยากให้แบบเป็นเส้นเยอะหน่อยเหมือนข้างน้องพิมคิดว่าจะแต่งให้มันเหมือนกันสองข้างแล้วกันเนาะ อันนี้ยีทิ้งหน่อยเนาะ เยอะไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยชีวิตนี้เรายังมี cotton bud เป็นเพื่อนแท้อยู่นะคะ สามารถที่จะใช้ cotton bud ค่อยๆยีเส้นของคุณให้มันดู เบาบางพริ้วฟุ้งมากขึ้นได้เสมอนะคะไม่ได้แบบว่าหู พอทาเสร็จแล้วคราวนี้จบกันชีวิตนี้นะคะจากนั้นนะคะพิมใช้อายไลเนอร์สีขาวลงที่เส้นน้ำตา แค่นี้เองนะคะจากนั้นใช้ pencil eyeliner นะคะสีดำ pencil แบบที่เป็นดินสอนะคะพิมจะลงช่วงขอบตาล่างโดยที่อันนี้เนี่ยเขาลงเข้ามาเกือบถึงหัวตาเลยนะคะ ลุคนี้เนี่ยเขาเน้นความคมมากๆนะของลุคคือ แล้วพี่เป็นคนที่แต่งหน้ากากมากเลยตอนแรกจะแต่งลุคนี้ คิดหนักนะคะคิดหนัก มันก็จะมากองทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาที่เป็น Liquid Eyeliner มาเติมเพิ่มนะคะสำหรับ Liquid Eyeliner เนี่ย ก็คือจะเขียนที่ขอบตาบนด้วยแบบนี้นะคะเพราะนั้นขอบตาบนถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณลูบหน้าลูบตาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับนางแบบไม่เขียนเหมือนนางแบบได้เลยคือว่าเขียนแล้วก็ให้ตรงด้านท้ายของ อายไลเนอร์เนี่ยค่ะมันสูงสูงโค้งโค้งโก่งๆนะคะแต่เนื่องจากของพิมเนี่ยตา <laughs> น้อยนิดอย่างนี้นะคะก็คือต้องเขียนให้มันแบบ ให้มันยังเห็นสีเหลืองงั้นถ้าเกิดพิมเขียนสูงมากเนี่ยไอ้สีเหลืองที่ทาไว้ก็ไปหมดนะคะเพราะนั้นก็เสียเวลาฟรีนะคะแต่งลุคนี้เพราะนั้นค่อยๆเขียนอายไลเนอร์แล้วก็อายไลเนอร์เนี่ยจะเริ่มจากประมาณช่วงนี้นะคะไม่ได้แบบว่าเข้ามาสุดถึงข้างในถ้าเกิดว่าจะให้สุดถึงในก็เขียนบ้างบางๆนะคะไปถึงข้างใน มาเขียนกันเลย แล้วก็ตรงช่วงหางเนี่ยนะคะตวัดตามแนวสีเหลือง หรือว่าจะตวัดสีเหลืองกลับจากแนวสีเหลืองกลับเข้ามาก็ได้นะคะ รู้สึกอายไลเนอร์เหมือนมันจะหมดเนาะ เส้นมันแตกๆแล้วนะคะเริ่มจะแห้ง ลุคที่ clean แบบนี้ สมควรที่จะได้รับการใช้อายไลเนอร์อันใหม่ๆนะคะ ในเส้นบนแล้วนะคะมาถึงเส้นล่างกันบ้างเป็นความท้าทายอย่างสูงสุด <laughs> ก็คือจะมาเติมเอาบนอายไลเนอร์ที่เป็นดินสอนะคะที่เขียนไว้แล้วเติมหางตามไปเลยค่ะ ได้อายไลเนอร์2เส้นนะคะ ที่แยกกันอยู่ จากนั้น เพื่อความ ปราณีตบ้าง <laughs> ของลุคเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะพิมใช้อายไลเนอร์ดินสอนะคะที่เขียนขอบตาล่างสักครู่นี้นะคะจับตรงนี้ยกตรงนี้หลับตาแล้วก็อัดเข้าไปที่ตรง แนวขนตาค่ะ ประมาณนี้มันก็จะดูคมขึ้นมาบ้างนะคะนิดหนึ่งส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งเอาล่ะกลับมาด้านนี้กันบ้าง นะคะก็สำหรับจากตรงนี้ไปเนี่ยก็คือจะใช้ มาสคาร่านะคะแล้วก็ ติดขนตาปลอมที่ขนตาปลอมวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยเลือกออกมาแล้วได้คล้ายกับแบบมากๆนะคะก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้พิมพ์ว่าพิมใช้ ขนตาปลอมคู่นี้หลายครั้งมากนะคะในวิดีโอถ้าคุณพอจะจำได้คือดูวิดีโอพิมพ์บ่อยๆจะเป็นอันที่แบบว่าดูเบาบางกว่าชาวบ้านเขา crisscross นิดหน่อยหนาตรงขอบนะคะแล้วก็บางตรงปลายแล้วก็แบบว่างอนๆแล้วก็ทิมเป็นเส้นๆให้แบบมัน ใครๆก็รู้ว่ามันขนตาปลอมแต่ว่ามันไม่ได้ปลอมจนแบบ อะไรอย่างนี้นะคะคือปลอมแบบเอานะเขาใส่ขนตาปลอมมาอะไรแบบนี้นะคะทั้งนั้นเดี๋ยวปัดขนตาล่างปัดขนตาบนติดขนตาปลอมกลับมาค่ะหรี่ตาแบบนี้นะคะเพราะขนตาปลอมยังไม่แห้งดีนะคะเรามาเติมสีสันที่เหลือนะคะของบนดวงตาเราคือใช้เจ้าสีที่เป็นสีขาวที่สุดใน
ในระหว่างที่ยังต้อง
palette นี้นะคะมาเติมใต้คิ้วค่ะ หรี่ตาไว้นะคะ <laughs> จะได้ดูหน้าแปลกๆเป็นไง หน้าแบบว่าไม่เต็มใจอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้ดู blend มากขึ้นนะคะดูแบบว่าไม่โอ้โห แรงมาจากไหนอะไรแบบนี้จากนั้นตรงช่วงหัวตานะคะลูกนี้เนี่ยตรงหัวตาเขาจะดูวาวๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะใช้แปรงแยกอีกอันนึงนะเพราะมันจะได้สีไม่ผสมกันนะคะจุ่มลงในเจ้าสีที่มันออกเงินเงิน metallic แบบนี้หรือว่าคุณมีสีที่แบบว่าเป็นสี shimmer สีครีมครีมไข่ๆแบบนั้นก็ได้แต่เมื่อว่า palette นี้เนี่ยไม่มีนะคะพิมเป็นประเภทขี้เกียจถ้าหยิบ palette ไหนแล้วอยากให้แต่งจบใน palette เดียวนะคะจะไม่ต้องมานั่งแบบว่า หยิบไปหยิบมา palette ที่1 palette ที่2 palette ที่3นะคะไม่ค่อยไม่โปรดถ้าทำได้จะไม่ทำนะคะก็คือจะใช้อันเดียวให้จบๆไปเลย ได้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะกับดวงตาของเรานะคะจากนั้นพิมจะขอ Contour ใบหน้าหน่อย เพราะว่าไหนๆแต่งตามาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่จัดเต็มเนี่ยมันก็คงจะแปลกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นจะไป contour ใบหน้านะคะ แน่นอนคุณต้องลงแป้งก่อนดูความมันระดับขนาดนี้ แล้วก็วันนี้ที่แต่งเนี่ยก็ประหลาดใจนะคะ คือว่าอายแชโดว์ไม่ได้ตกลงมาติด ใต้ตามากมายนักนะคะ ดีมากๆเลย <laughs> ว่าเมื่อกี้เทออกมาเยอะไปหน่อยนะคะไม่เป็นไร ใช้แปรงเคาะจุ่มลงไปนะคะ แล้วเคาะทิ้ง ไม่ใช่แบบจุ่มเสร็จโพะลงไปบนใบหน้าเลยนะคะ มันบางทีมันเยอะเกินเนาะ ใช้วิธีค่อยๆตบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากลากไปลากมากลัวเครื่องสำอางจะไหลไปด้วยนะคะ ฟุ้งกระจายทั่วทั้งห้อง หลังจากที่คิดว่าตัวเองลงแป้งแทบจะ ทั่วทุกจุดแล้วนะคะ คราวนี้จากที่ตบตบตบเมื่อกี้นี้ก็คือใช้แปรงเนี่ยค่ะวนแล้วก็ ปัดแป้งส่วนเกินนะคะ ทิ้งแล้วก็เกลี่ยให้มันไปติดตรงจุดที่มันควรจะติดแต่มันยังไม่ได้ติดตั้งแต่ตอนแรกด้วย ตอนนี้ก็น่าดูดีขึ้นเยอะเลยจากที่เมื่อกี้มันแผลบเลยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เจ้า CCC ครีมนี่มันทำให้แบบหน้าฉ่ำเกาหลีมากเกินไปนิดนึงเปล่าคือเนื่องจากว่าดิฉันยังไงก็สาวไทยนะคะก็ยังชอบหน้า matte matte อยู่ดีนะฉ่ำบ้างเป็นบางจุดแต่ถ้าฉ่ำทั้งหน้านี่ไม่ไหวนะคะ ใช้เนี่ยค่ะ shading เฉดตรงจุดที่ต้องการนะคะ ของพิมก็ลดโหนกลดกราม นะคะแล้วก็บางทีพักหลังนี้พิมหันมาแสกกลางนะคะเพราะว่าพอแสกตรงนี้บ่อยๆเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้มันเริ่มจะถลกเข้าไปแล้วนะคะเริ่มจะแบบว่าหัวโล้นเข้าไปข้างในก็เลยถ้างั้นก็พักนี้เปลี่ยนที่แสกบ้างนะคะจะได้ช่วยมันหน่อยไม่ได้แบบว่าหูให้มันถลกเข้าไปจนลึกแก้ไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ contour ที่พิมก็ไม่ได้ต้อง contour มากนะคะยกเว้นแต่ว่าคุณ อยากจะ ให้หน้ามันดูเป็นเฉดเยอะจริงๆก็คือไม่ต้องใช้ blush on ไปเลยนะคะใช้เจ้าเฉดอันนี้นะคะ shading อันเนี้ยค่อยๆ blend ให้มันแบบดูเป็นเงาๆสวยๆสีน้ำตาลอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเมื่อวานนี้พิมลองแต่งแบบนั้นไปนะคะก็เรียกว่าออกมาก็ใช้ได้นะคือแบบว่าสีถึงแม้มันจะออกน้ำตาลส้มไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะคะจากนั้นสันจมูกค่ะ ขนแป้ง สันจมูก ตั้งแต่ อัดฟิลเลอร์มานี่ทำให้พิมพ์แต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะเลย หน้าดูคมขึ้นทันทีเลยนะคะไม่ต้องไล่สันจมูกมากอีกต่อไปแล้ว <laughs> ดีใจมากเลยไม่อยากให้มันยุบไปเลยนะคะ หมอบอกว่าอยู่ได้ประมาณ6 ถึง 12หรืออาจจะ18เดือนถ้าเราดูแลดีมากๆหรือว่าร่างกายเราเผามันได้ไม่เยอะนะคะ เพราะนั้นก็แล้วแต่กิจวัตรประจำวันของแต่ละท่านแต่ละคน หลังจากทำมาแล้วนะคะ จากนั้นวันนี้ตอนแรกเนี่ย เจ้าอายแชโดว์เนี่ยก็ใช้ของ Coastal Scents นะคะ มาถึง blush พิมก็จะใช้ของ Coastal Scents เหมือนกันนะคะวันนี้ก็คือแบบว่าเหมือนกับ one brand makeup อะไรแบบนี้ สำหรับแก้มเนี่ยเนื่องจากว่าในแบบ ที่เป็นแบบตาที่ close up เนี่ยนะคะเขาเห็นแค่ตาจริงๆ เพราะนั้นพิมก็เลยจะอนุมานเลือกเอาเองแล้วกันนะคะว่าอยากจะได้สีไหนพิมอยากจะได้สีประมาณนี้ ออกชมพูกุหลาบนะคะ แต่ไม่ชมพูแปรด ให้ดูแบบว่ามีเลือดฝาดอย่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปิดไป หลังจากนั้นแน่นอนฉันชอบ ขอใช้มือเกลี่ยๆนะคะไม่รู้สึกว่ามันทำให้มันดูแบบว่า blush กำลังดีไม่แบบ อะไรอย่างงี้ขึ้นมานะคะสำหรับลิปสติกนะคะ ก็ยังคงเป็น Coastal Scents เหมือนกัน ผมก็เลือกใช้เป็นนี้ค่ะ 66 Lip Color Palette นะคะของ Coastal Scents ข้อเสียอย่างหนึ่งของ palette นี้คือมันเปิดยากมาก มันเปิดยากมากต้องเอาอะไรมางัด เดี๋ยวนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงไหมมันเปิดยากขนาดนี้ และ palette นี้เนี่ยก็คือถ้าจะใช้ต้องใช้เป็นแปรงนะคะ เพราะว่าแต่ละหลุมเล็กเหลือเกินประมาณเหรียญสลึงของเราเหรียญ50ตังค์กัน ประมาณเหรียญ50ตังค์ของเราเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือเล็กทีเดียว สีที่พิมจะเลือกใช้นี่พิมจะเลือกใช้สีชมพูแบบทำนอง baby pink แล้วกันนะจะได้ตาเหลืองปากชมพูอะไรแบบนี้นะคะ วนลงไปที่สักสี อุ๊ย แต่ว่าเนื่องจากสีชมพูมันเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ เดี๋ยวพิมคิดว่าเอาลิปคอนซีลเลอร์มากลบสีปากกันก่อนดีกว่าเนาะมาแล้วค่ะลิปคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้ได้มาจากกล่อง Beauty Delivery นะคะ ทั้งหลายที่ส่งมา สำหรับพิมเนี่ยไม่ได้ต้องลงเยอะมากเพราะพิมเป็นคนที่ริมฝีปากไม่ได้มีสีเข้มข้นเลยมากมายนะ หรือถ้าเกิดไม่มีไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อนะคะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ธรรมดา หรือใช้เป็นรองพื้นก็ได้ กลบตรงขอบปากไปได้เลยนะคะ แต่บังเอิญว่าพอมีแล้วก็นะ ใช้ซะหน่อยเดี๋ยวมันจะน้อยใจ ฉันอยู่ในกล่องเครื่องสำอางไม่คิดจะหยิบฉันออกมาใช้เลยเหรออะไรแบบนี้หาสีชมพูนะคะ เพื่อไม่ให้ดูป่วยเกินไปกว่านี้นะคะ <laughs> ไปเอาลิปกลอสนะคะ ที่เป็นสีประมาณอย่างนี้นะคะ มาเติมเพิ่มลงไปสักหน่อย ป่วยอย่างหนัก ถ้าเกิดว่าเป็นสาวผิวแบบว่าลาตินแบบอะไรอย่างนี้นะคะทาลิปสีนี้จะสุดยอดมากๆนี่ดูแปลกๆดีนะคะ เป็นคู่สีที่ไม่น่าจะมาอยู่ร่วมกันได้เลยทีเดียว เอาละค่ะลุคนี้ก็เสร็จเท่านี้แล้วนะคะคือพิมก็เมื่อกี้นี้ไปเติมแก้มเพิ่มนิดนึงเพราะว่าพอดีว่าตอนระหว่างปล่อยผมเนี่ยมันดูซีดไปนิดนึงนะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ดูตาซะก่อนนะคะไม่ธรรมดา หางสองแฉกด้วยนะคะมีข้างบนมีข้างล่างเหมือนกับว่ามีตาสองสีเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ลิปตัวนี้แบบเกิดคลึ้มอยากจะทาแบบ pale pink นะคะ pale สุดๆดูซีดมากๆเลยแต่มันออกมันเป็นเหมือนชมพูอมม่วงนิดๆนะคะเป็นแบบว่า undertone สีน้ำเงินนะคะเพราะฉะนั้นก็จะออกมาประมาณแบบนี้สำหรับผมเดี๋ยวบอกก่อนอันนี้ทำด้วย เลอซาชาสไปรัลนะคะเมื่อวานนี้คือเป็นเกลียวแน่นแล้วก็นี่คือผ่านมาวันรุ่งขึ้นพิมพ์เอาหวี แปรงนะคะแปรงสางสองรอบนะคะมันก็จะยืดตัวลงประมาณแบบนี้นะคะเผื่อใครที่ชอบลุคประมาณนี้ก็ไปลองทำกันดูได้นะคะเอาละค่ะวันนี้เสร็จเรียบร้อยเท่านี้แล้วนะคะแล้วเราเจอกันในรอบหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจบค่ะบ๊ายบายค่ะ